တွင်ယုမ်ႇဝႃႈ ယုၵ်ႉၵွၼ်ႈမဵၵ်ႈ ယုၵ်ႉလူင်းၵိၼ်ၼမ်ႉလူင်းမႃးလႆႈ ပေႃးဢမ်ႇယုမ်ႇၵေႃႈ လူဝ်ႇတၢမ်းတူၼ်းမႃးၶႃႈ။ တွင်ႈႁၼ် တွင်ႈႁၼ် แวะเติมความสดชื่น မိူဝ်ႈၼႆႉ တူၼ်းတေၽႃးမႃး เติมความสดชื่น တီႈ BlackPurr ความสดชื่น เริ่มတီႈ 35 ဝၢတ်ႇ။ လၢၼ်ႉပိူၼ်ႈမီးပၼ်လိူၵ်ႈ 20 เมนูเลย แถมပိူၼ်ႈမီး ท็อปปิ้ง ပၼ်လိူၵ်ႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ တူၼ်းသင်ႇပဵၼ် ၼူမ်းႁွၵ်ႉၵႆႇတူဝ်ႇ မိဝ်ႉ ၼူမ်းမိူၼ်ၵွၼ်ႈမဵၵ်ႈ လႄႈ เรนโบว์ สวยใสแบบสายรุ้งหวานๆ เปรี้ยวๆ กินแล้วก็สดชื่นตาใสยามบ่ายเลย ไหนๆ ก็มีท็อปปิ้งပၼ်လိူၵ်ႈယဝ်ႉ တူၼ်းၶေႃၸတ်းแบบเกรงใจละกัน တွင်ႈၼႃႈႁၵ်ႉၼႃႈၵိၼ်ၶႃႈ။ ၼုမ်ႇမၢၵ်ႈ ပီႈပိူၼ်ႈပၼ်တင်းၸွၼ်ႉတင်းလွတ်ႇ ၶႂ်ႈတၵ်းဢမ်ႇထၢၼ်ႇၵေႃႈ လူတ်ႇလႆႈเลย ตอนၼႆႉ ပိူၼ်ႈမီးၶၼူမ်ပၢင်ပိင် หอมๆ อร่อยกรอบ แบบไส้ทะลัก ไว้กินกับบิงซู มาจอมฟันโตทั้งที ตุนขอจัดทุกหน้าละกัน ทั้งปังปิ้ง บลูเบอร์รี่ พริกเผาหมูยอง และฝอยทองหวานๆ เรื่องน้ำตาลให้มันทะลุปอดไปเลย ส่วนมุมถ่ายรูป ร้านเปิ้นก็ตกแต่งแบบแนวยิมซีน้องแมว แต่ก็มาถ่ายมุมไหนก็สวย หรือมุมหน้าร้านกับกระจกก็แคมกับแทงแมวค่ะ แต่เหลียวเปิ้นจัดโปรให้สะสมแต้มจอม สั่งหนึ่งถ้วย ไล่สแตมป์หนึ่งดวง สะสมไล่ 10 ดวง ไล่ฟรีหนึ่งถ้วยกันเลย หรือใครติ่มเอาเปิ้นก็มีน้องแงว เฮ้ย น้องแมวน่ารักน่ารัก ป้าเมือเฮิรนไลค่ะ ใครเอาแงวเฮาแต่เอาก้อย ร้านเปิดกู้วันตั้งแต่ 11 โมงกะถึง 3 ทุ่ม ร้านอยู่ข้างราชภัฏเจียงใหม่ ตรงข้ามกับเซเว่นเลยค่ะ